รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Ideas today by Hafele.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเข้ามาพบกับวีกีและรายการ Idea Today by Hafele ค่ะ วันนี้วีกี้พาคุณผู้ชมพามาที่โครงการ The pluris Kkao Yai นะคะ เพื่อมาพบกับไอเดียการตกแต่งภายใต้คอนเซปต์ Shading by Nature ค่ะ จะเป็นยังไงก็ตามวีกี้มาเลยค่ะ
L is for the way you look.
คุณผู้ชมคะ วันนี้ Idea Today by h e f e l e และคุณวิกกี้พิธีกรคนเก่งของเรา ได้พาคุณผู้ชมออกเดินทางมาสูดอากาศบริสุทธิ์กันที่เขาใหญ่ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา และก็ไม่พลาดที่จะมาค้นหาไอเดียเพื่อคนรักการแต่งบ้านอย่างแน่นอน โครงการ The pluris เขาใหญ่แห่งนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่มีการออกแบบพื้นที่ได้น่าสนใจมากๆค่ะ ภายใต้แนวคิด Shading by Nature ซึ่งในโครงการมีทั้งคอนโดมิเนียมและวิลล่าอยู่ในพื้นที่เดียวกัน ลายล้อมด้วยธรรมชาติและขุนเขา ออกแบบตกแต่งด้วยแนวคิดที่ต้องการให้ที่อยู่อาศัย กลมกลืนกับธรรมชาติให้มากที่สุดนั่นเองค่ะ
Was made for me and you.
คุณผู้ชมคะตอนนี้วีกี้อยู่กับคุณนุ่นซึ่งเป็นเจ้าของโครงการ The pluris เขาใหญ่นะคะ สวัสดีค่ะคุณนุ่น
สวัสดีค่ะ
Nature จริงๆ ธรรมชาติมากๆเลยคุณนุ่น
ขอบคุณมากค่ะ
แต่ทีนี้อยากจะทราบว่าที่มาที่ไปของโครงการ The pluris เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือเริ่มจากธุรกิจของครอบครัวค่ะ ทำเกี่ยวกับธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง
ค่ะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่นุ่นเนี่ยมีโอกาสได้ไปช่วยงานที่บริษัทคุณพ่อเราชอบด้านนี้แหละ
ค่ะ
แต่ไม่ได้ชอบงานก่อสร้าง
อือหือ
แต่ชอบทำเป็น developer มากกว่า
ในคำว่า The pluris นี่คือ
คุณพ่อชื่อภูดิตค่ะ อยากจะทำสถานที่ที่หนึ่งที่แบบคนพูดถึงแล้วนึกถึงตัวคุณพ่อค่ะ นึกถึงคุณภูดิต ก็พยายามจะใช้อักษรตัว P เหมือนกัน แล้วก็ได้คำว่า Pluris Positive ความหมายดีก็เลยใช้ชื่อโครงการว่า The pluris เขาใหญ่ค่ะ
The pluris เขา
คอนโดของเราเนี่ยออกแบบเนี่ยเหมือนลูกสนเลย ของเราเนี่ยทุกๆยูนิตอะค่ะ มันอยู่แยกกันเป็นแบบ คลัสเตอร์อะค่ะ คือทุกๆห้องเนี่ยมีช่องหน้าต่างเป็นของตัวเอง
โอ้ได้ทราบว่ามีตังคอนโดแล้วก็มีตังวิลล่าด้วยใช่ไหมคะและสไตล์การตกแต่ง
มีวิลล่าด้วยค่ะ คือถ้าพูดถึงตัววิลล่าเนี่ยมันก็จะเป็นสไตล์ tropical อะค่ะ tropical modern ด้านคอนโดเนี่ยถ้าสตูดิโออะค่ะจะเป็นแบบ English modern
อ๋อว้าว English Modern ค่ะ
ค่ะ สีก็จะแบบเป็นเทาอ่อนๆ แล้วก็สีไม้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ถ้าเป็น one bedroom เนี่ยจะออกแนวซาฟารีหน่อย
โอเค
ก็ คือแบบธรรมชาติเลย สีก็จะเป็น earth tone แบบหนักๆ จะใช้อุปกรณ์ที่คุณภาพดีอะค่ะ เป็นพวกแบบมือจับเป็น digital door lock sliding door เราก็เน้นความปลอดภัยของลูกค้าเป็นหลักอะค่ะ คือเราให้มากกว่าจริงๆ ตามชื่อโครงการเลยค่ะ
ขออนุญาตให้คุณนุ่นพาวิกกี้ไปดูห้องตัวอย่างได้ไหมคะ
ค่ะ ยินดีเลยค่ะ
เทไม่ทราบว่าจะเป็นห้องตัวอย่างแบบไหนดีคะคุณนุ่น
อย่างนี้วันนี้นุ่นจะพาไปดู one bedroom แล้วก็ two bedroom นะคะ
โอ้โหแต่ว่าเวลาของเราตักสมควรก็หมดลงซะแล้วเอาเป็นว่าเรายกเป็นสัปดาห์หน้าดีกว่านะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณนุ่นนะคะ
ค่ะ เช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะเวลาของรายการ Ideas Today by Hey f l e หมดลงแล้วนะคะสำหรับวันนี้วิกีและคุณนุ่นขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครบรอบ 20 ปีเฮเฟเล่แจกทุกภาค แจกทุกเดือน เพียงซื้อสินค้าครบ 500 บาทที่ร้านตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการ รับทันทีคูปอง 1 ใบ ร่วมลุ้นรางวัลมูลค่ามากกว่า 3 ล้านบาท ส่งคูปองได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 พฤศจิกายน 2557 รีบส่งเข้ามากันเยอะๆนะครับ